สวัสดีครับ อีกจุดหนึ่งนะครับของอำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่นี่ก็คือหมู่บ้านกำปองครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านโด่งดังในหุบเขา จุดนี้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม อันดับหนึ่งของ จังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันนะครับ อีกจุดหนึ่ง ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่นั้นก็มีที่ท่องเที่ยวมากมาย แต่วันนี้ผมนำเสนอแม่กำปองครับน่าท่องเที่ยวมากที่นี่นะครับ มหัศจรรย์สิ่งหนึ่งที่ผมก็ไม่เคยเห็นในชีวิตผมนะครับ ว่าคนจะมารวมกันอยู่ณหุบเขาแห่งนี้นะครับ หมู่บ้านแม่กำปองครับ สวัสดีครับอีกมุมหนึ่งของ อำเภอแม่ออนนะครับ ที่นี่นะครับคือหมู่บ้านกำปองนะครับ หมู่บ้านกำปองซึ่งอยู่ในหุบเขาอยู่บนยอดเขาและอยู่ในหุบเขานะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่ามหัศจรรย์มากนะครับ ตรงจุดนี้คนเยอะแยะเลยครับมาเที่ยวตรงนี้เป็นจุดหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หมู่บ้านแม่กำปองนะครับ อำเภอแม่ออนจังหวัด เชียงใหม่นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ตรงนี้นะครับ ผมก็อยากจะนำมาเสนอเรื่องราว ผมก็ได้มี โอกาสได้มาอยู่ที่นี่นะครับ และปัจจุบันนี้ก็อยู่ก็จะนำเสนอเรื่องราวดีๆ ที่อื่นๆอีกนะครับ ตามผมมานะครับกับ Addnoi Go!Go ครับ